สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนตุลาคม ปี 2566 และสามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ดาวพฤหัสมาโคจรทับลัคนาของท่าน และครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค พฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะทับลักษณ์หมายถึงสิ่งที่ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จความดีงามต่างๆ การได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือ บางท่านอาจมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลค่ะ และพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อวินาศทับลักษณ์เจ้าชะตาจึงมักมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบปุบปับเสมอค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นมักจะได้มีการสัมผัสหรือเรียกง่ายๆว่ามักมีเซนส์ลางสังหรณ์สัมผัสที่แม่นยำค่ะ ดาวพฤหัสยังคงมีการโคจรพักองศาหรือว่าการเดินถอยหลัง และเขากุมร่วมกับดาวราหู ซึ่งทับลัคนาของท่านอยู่ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมนะคะ และเมื่อพฤหัสอ่อนกำลัง ดาวราหูกำลังจะมีการย้ายเรือน แน่นอนว่าในช่วงวันที่ 1-17 ราหูยังคงได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีเมษมักจะมีโชคลาภเรื่องของยศตำแหน่งชื่อเสียงหรืออะไรที่ได้มาง่ายๆนะคะ และมักได้พบเจอมิตรสหายในช่วงระยะนี้ก็เช่นกันค่ะ มักได้พบเจอมิตรสหายเก่าๆที่อาจจะได้พบเจอกันค่ะ อาจมีการเดินทางแบบด่วนๆในช่วงระยะนี้นะคะดาวพฤหัสเขาโคจรเดินถอยหลัง และราหูกำลังจะย้ายมาอยู่ภพเรือนวินาศ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำผิดต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ท่านมักจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่เป็นสีเทาต่างๆค่ะ และต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆให้ดีนะคะ เพราะหลังจากวันที่ 17 ตุลาคม เมื่อดาวราหูเขายกมาสู่ภพเรือนวินาศเขาก็เป็นจุดที่พินทุบาท และกำลังแรงจากราหูเมื่อมีการย้ายเรือน ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ใครที่กำลังวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของยศตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆ ระวังเรื่องคดีความกันด้วยในช่วงระยะนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะดิฉันทำนายจากความแรง เพราะว่าราหูเวลาเขาออกฤทธิ์เขาค่อนข้างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ทิ้งเรื่องราวต่างๆเอาไว้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะต้องแก้ไขนั่นเองค่ะและเมื่อราหูพฤหัสเขาเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมก็อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ และในวันที่ 17 ตุลาคม ดาวราหูเขาจะยกออกมาค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันค่ะ พฤหัสนั้นได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เมื่อราหูไม่กุมร่วม ถึงแม้เขาจะโคจรเดินถอยหลังเขาได้มาตรฐานดาวที่ดี เจ้าชะตามักจะได้โชคลาภการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่คนเก่าบางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกล ต่างประเทศ หรือว่าการเดินทางแบบด่วนๆ การทำอะไรที่ตัวท่านนั้นอาจจะคาดไม่ถึงลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้น แต่ดวงดาวบ่งบอกถึงจุดที่เกิดโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงพักองศาทับลัคนาของท่าน เป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภอยู่ค่ะ อาจจะรู้สึกหน่วงๆ อาจจะรู้สึกว่าบางอย่างช้าลง หรือว่าไม่เป็นไปตามที่คิดนั่นเป็นผลจากดาวพฤหัสที่โคจรพักองศานั่นเองค่ะทีนี้มาดูดาวตัวตนของท่านกันนะคะ ดาวตนุรักษ์ของท่านคือตำแหน่งดาวอังคารค่ะ อังคารยังคงได้ตำแหน่งมหาจักรในวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 อยู่ในภพเรือนอริอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ แน่นอนว่าเจ้าชะตาอาจจะเจอเรื่องของสุขภาพปัญหาในช่วง 1-3 วันแรกค่ะ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะนั้นปัญหามีเข้ามาให้แก้ไขช่วงต้นเดือนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเขากุมร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวคู่วิวาทะ มีเกณฑ์จะมีปากเสียงค่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารเพื่อนฝูง การพูดคุยเจรจากับผู้คนช่วงระยะนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยด้วย เพราะว่าเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในภพอริกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ 1-3 วันแรกค่ะ อาจจะมีปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป่วยไข้หรือว่าอุบัติเหตุ หรืออาจจะเกี่ยวกับบริวารของท่านบุตรหลานของท่าน การเดินทางต่างๆยังคงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ดูจากดาวพระเกตุที่อยู่ในภพศาสตร์ชะช่วงระยะนี้ท่านมักจะมีการติดต่อสื่อสารการเดินทาง การออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นหงุดหงิดใจกับตัวเองนั่นเองค่ะทีนี้พอวันที่ 3 ตุลาคมค่ะ ดาวอังคารจะยกมาได้ตำแหน่งประเกษตร ถือว่าดาวอังคารอ่อนกำลังนะคะ อยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเองในภพเรือนปัตตนิค่ะ และอังคารก็มาเจอกับพุธอีก เจอกับดาวอาทิตย์อีกนะคะ ก็ยังคงเป็นคู่ศัตรูที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรหลานเจ็บป่วย บริวารเข้ามารบกวน หรือตัวท่านอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นการเกิดอุบัติเหตุที่ขาหรือที่หัวลักษณะแบบนี้นะคะ สามารถที่เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็มักจะเกิดกับเรื่องของคนอื่นด้วย บางครั้งไม่เกิดกับท่าน แต่อาจจะไปเกิดกับเรื่องของคนอื่น เพราะว่าดาวในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งประเกษตร มักจะเข้าไปเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเรื่องของปัญหาของคนอื่นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวราหูในวันที่ 15 16 17 เจอดาวพุธนะคะ เขาเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา ใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาเลื่อนไปให้พ้นช่วง 3 วันนี้ก่อนนะคะ ถือว่าเป็นวันที่มาเจอกับเรื่องของการทำงานผิดพลาดได้ การทำเอกสารสัญญาต่างๆผิดพลาดได้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งพฤหัสโคจรเดินถอยหลัง ราหูกำลังจะย้ายเรือนไปอยู่ภพเรือนวินาศนะคะ ปัญหาเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดหรืออะไรที่เป็นสิ่งปิดบังซ่อนเร้นกันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถือได้ว่าช่วงระยะเดือนนี้ทั้งเดือนก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ค่ะ เพียงแต่วันที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ 15 16 17 นั่นเองค่ะแต่ดวงดาวในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นก็มาดูกันนะคะ เพราะว่าเมื่อดาวอาทิตย์เขายกมาสู่ภพเรือนปัตตนิถึงแม้จะได้ตำแหน่งนิดเขาเล็งกับดาวพฤหัสค่ะ อาทิตย์อ่อนกำลังเป็นเจ้าเรือนปุตตะมาเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งทับตัวตนของท่านอยู่ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้การเรียนรู้ต่างๆอาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับท่านค่ะ แต่ก็เชื่อได้ว่าอะไรต่างๆก็มักจะเกิดขึ้นได้ดีด้วยเช่นกันอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำกับบุตรหลานบริวารหรือว่าการงานต่างๆมักจะเป็นสิ่งที่ทำได้ดีค่ะ โดยเฉพาะการค้าแบบมี partner หุ้นส่วน บางคนก็มีเกณฑ์ได้พบเจอกับคู่หูหน้าใหม่ในที่ทำงานลักษณะแบบนี้นะคะ ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นสามารถที่จะทำอะไรได้ดี แต่มักจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการได้แก้ไขงานเก่า การทำงานเก่าๆลักษณะแบบนี้อาจจะมีการรื้อกลับมาทำนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากสำหรับท่าน แต่เชื่อได้ว่าท่านจะทำให้ผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนายังเป็นจุดที่ก่อเกิดโชคลาภสำหรับท่านค่ะ และอังคารกับพฤหัสเขาก็ส่งเสริมกัน พุธกับพฤหัสถือได้ว่าเป็นดาวที่มาเล็งกันแล้วอยู่ในจุดที่ทำให้เกิดในเรื่องของความคิดที่บรรเจิดนั่นเองค่ะ ถึงแม้ดาวจะค่อนข้างอ่อนกำลัง แต่ก็แนะนำให้ช่วงระยะนี้ทำอะไรเป็นทีมเกาะกลุ่มเข้าไว้ค่ะท่านใดที่ทำงานแบบมี partner หุ้นส่วน หรือว่ามีการเดินทางร่วมกัน มีการไปเจรจาการงานร่วมกัน พยายามพูดจาสื่อสารให้นุ่มนวลที่สุดนะคะ เพราะว่าการทำงานเป็นทีมของท่านจะส่งผลให้ท่านนั้นพบเจอกับเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ปิดเคสปิด job งานได้นั่นเองค่ะ ลักษณะดวงดาวแบบนี้ไปเดี่ยวๆไม่น่าจะรอดนะคะ ก็ต้องระมัดระวังคำพูดในเรื่องของการสื่อสารแล้วสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวเสาร์กันนะคะ ดาวเสาร์ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 23 ยังคงมีการโคจรเดินถอยหลังค่ะ และหลังวันที่ 23 ก็จะมีการโคจรปกติ เสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในภพลาภะ แน่นอนว่าเรื่องของการงานยังคงเกิดลาภผลได้ดีนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าค่ะ หรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะ อาจจะรู้สึกหน่วงๆรู้สึกช้าๆอืดๆลักษณะแบบนี้ ใครที่วิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายคิดว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เหมาะนะคะ เพราะว่าพฤหัสก็ถอยหลัง ราหูกำลังจะย้ายลักษณะแบบนี้ เดือนนี้ค่อนข้างแรงในเรื่องของดวงชะตาค่ะ แต่หลังวันที่ 23 ตุลาคม ดวงชะตาของท่านในเรื่องของการงาน จะค่อนข้างโดดเด่นได้อย่างดีนะคะ ถึงแม้จะมีดาวศุกร์เขาเล็งกันอยู่ก็ตาม แต่เป็นลักษณะของบริวาร หรือใครที่แวดล้อมตัวท่าน ลักษณะของคนที่ทำงานอาจจะทำให้สูญเสียผลประโยชน์บางอย่าง หรือว่าต้องกลับไปแก้ไขงานเดิมลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเสาร์และศุกร์เขาเป็นดาวคู่ขัดลาภผลกันนั่นเอง ก็ต้องระมัดระวังหากใครที่มีการทำงานหรือว่ามีการใช้ลูกน้องให้ไปทำอะไรที่สำคัญสำคัญช่วงระยะนี้แนะนำให้ดูด้วยตัวท่านเองนะคะ อาจจะมีการกลับไปแก้ไขงานเก่าค่ะ แต่ท่านจะรู้สึกโล่งใจมากขึ้นช่วงปลายเดือนไปแล้วค่ะ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้ดี แล้วก็เมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในภพวินาศท่านมักจะได้พบเจอกับเรื่องการทำอะไรที่ค่อนข้างเกิดขึ้นแบบเร่งด่วน หรือว่าการทำอะไรที่แบบไปแทนคนอื่นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เมื่อราหูเข้ามาอยู่ในภพวินาศก็มีเกณฑ์ว่าเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ก็อาจจะต้องโดนบั่นทอนไปลดไปลักษณะแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นลักษณะของการได้ลาภผลเล็กๆน้อยๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ มาอยู่ในราศีสิงห์แล้วก็เล็งกับดาวเสาร์ทีนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวศุกร์เป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องของความรักซึ่งใช้ทายดวงของคนโสดด้วยเช่นกัน แล้วก็ดูจากดาวตัวตนของท่านประกอบนะคะ ช่วงระยะนี้คนโสดมีเกณฑ์สูงที่จะเข้าไปเป็นมือที่3ของใคร หรือใครที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์สูงที่อาจจะได้พบเจอรักซ้อน ระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยค่ะ ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกันค่ะ แต่ว่าอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของการถกเถียงผลประโยชน์ต่างๆ หรือว่าการขัดอกขัดใจกันค่ะ ถือได้ว่าคนที่มีคู่แล้ว และคนโสดก็ยังมีเรื่องของความสดใสในความรักในความรู้สึกเข้ามานะคะ เพียงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3หรือว่าภาวะอารมณ์ที่อาจจะไปพบเจออะไรที่ถูกอกถูกใจมากกว่า แล้วส่งผลให้เจ้าชะตานั้นตัดสินใจทำอะไรที่เป็นเรื่องของการผิดศีลธรรมไปได้ค่ะ เพราะว่าดูจากดาวพฤหัสที่ทับลัคน์ด้วย ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งศีลธรรมนะคะ เมื่อเขาอ่อนกำลังลงเขาก็อาจจะมีเรื่องของการที่ทำให้ตัวท่านนั้นเห็นผิดเป็นชอบได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับคลิปนี้กันด้วยเพื่อเป็นค่าครูให้กับดิฉันค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยที่ติดตามรับฟังรับชม สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด QR Code ด้านล่าง และหากสนใจที่จะร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้ค่ะ ขอบพระคุณกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ